สวัสดีค่ะ พบกับนกนะคะ ในช่องนกน้อยนำโชคนะคะเนาะ มื้อนี้มาตามหวยครูบานะคะเนาะ หรือว่าครูบา บ้านโนนนะคะท่านผู้ชม เฮาก็มาตามเลขสูตรนะคะเนาะ ค่ะ กับผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นกนำแน่เด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้นกเนาะนะคะ กะสำหรับตัวเลขนะคะ ทางช่องนำเสนอเป็นเพียงแนวทางนะคะ ให้ท่านผู้ชมพิจารณาดูนะคะ ชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ไม่ต้องซื้อนะคะ ถ้ามันตรงกันเข้ากันก็จังซื้อนะคะท่านผู้ชมเนาะ ในยุคโควิดเศรษฐกิจก็บ่ดีนะคะท่านผู้ชมนะคะเนาะ เดี๋ยวเราจะไปรับชมรับฟังนำกันเลยนะคะ ว่าครูบานี่จะให้ตัวใดนะคะสำหรับงวด 1 กันยายน 2564 นะคะเนาะ ไปด้วยกันเลยค่ะ
หนักตัวน้อยครับบ่เขียนใส่ตัวนี้
เขียนใส่ตัวนี้แหละครับมันจะ ตัวน้อยว่า <laughs> แม่นบ่เห็น
นี่แหละสุดของมันตามนั่น แต่ว่า3กับ4มาแน่นอนเนี่ย
3กับ4เลยครับ ตัวเด่น
บนหรือล่างเจ้าค่ะปู่
โอ้มันบางเทื่อมันออกล่างบางเทื่อก็ออกบนอยู่
อืม
เป็นได้ทั้งบนเป็นทั้งได้ทั้งล่างเนาะ
กี่หันก็ว่าลัก3มาลัก10บน มันยังไปออกลักหน่วยล่างผม
จ้ะ
มันบ่เข้า ถ้าตัดครูบาตัดตัวนี้ ตัวนี้ตัดออก440นี่ก็มันมาแล้วเนาะ40มันออกมา50แล้วมันบอกว่าใกล้กันเนาะ
<laughs>
ศูนย์มาแล้วบ่มาอีกแมันบ่ค่ะ
แม่น
แม่นแม่นว่าเนี่ยบ้านนี่ว่ามีศูนย์
แต่งวดนี้ของครูบาก็ว่าเด่น3อีกเด้
อืม
เด่นสาม ขั้นวิ่งก็วิ่งสามมันเนาะครับเนาะ
แม่น
ขั้นวิ่งนี่วิ่งสามเนาะ
กันวิ่งก็วิ่งวิ่ง3ไปเลย เจ้าเลขมันนั่นน่าสิมาตัวนี้แหละเลย <coughs> ก็จะเอาแบบเต็มก็คือสิมี7อีกตัวนึงตัด0ออกเอา7มาใส่แทน3 7
4 7โอ้ย
นี่
อืม
เพราะสูตรนี้มันก็สิเข้ามาตลอดนะนั่นโอ้
อืม
นี่เข้ามา7 8 9นี่เอามาใส่ตัวนี้บาดนี้
สูตรใหม่เห็นบ่ค่ะ
เก้าสูตรเทียนไล่มาตามตะเก้า
ก็สูตร50นี่แหละแม่นบ่ครับ
แม่น อันนี้อันที่เฮ็ดสูตรซุมนี้คืออันเฮาสิหาจับตัวเด่นมาใส่กัน
อืม
คือว่าสูตรนี้ติดตัวนั้นตัวนี้ติดตัวนี้เฮาก็มาไล่ใส่กันไล่ใส่กันบัดนี้ตัวใดมาหลายกว่าหมู่หั้นนะ
ค่ะ
แต่งวดนี้มันสิได้3กับ4งวดนี้ งวดคันเลขมักของครูบา
ตัวใดครับให้เด่นตัวใด
มักตัวนี้
เด่น38
กับ49นี่แหละ
อืม
ตัวเด่น38เลย
แต่ว่าถ้าคาดมาบนนี่คือตัวนี้เลย แต่ว่า คันสิซื้อบนบ่ต้องซื้อตัวนี้ เลข4นี่
โอ้ ลักซี่ในเลนล่างเนาะครับ
เล่นล่างอย่างเดียว
อืม
ตัว38 39นี่บนเนาะครับเนาะ
แม่น ตัว38 39นี่คันแม่นซื้อก็ซื้อบน แต่ว่าคันคูณไว้ก็คูณอัน กันทึน
จ้ะ
ตัวนี้ แต่ว่าคันเล่นนั่นซุมนี้กันเล่นล่าง เลข
หลักสี่นี่ติค่ะ
แม่น เพราะของครูบามันนั่นบ่อยู่ในหลักสิบเด้ 4นี่บ่อยู่ในหลักสิบอัน บ่อยู่ในหลักสิบบน มีแต่3 3อยู่ในหลักสิบบน ถ้ามันมาล่างมันก็สิเป็นนั่นเป็นหลักสิบอัน หลักสิบล่าง
บักซี่นี่แม่นบ่ค่ะ
แม่น
พี่แค่หกคู่นี่บ่เจ้าค่ะ
แม่น
หกคู่เพราะว่า30 40ตัด
ตัดทิม
อาจารย์ตัดออกแล้วเด้
คนตัดให้
ตัดแล้ว
ตัดออกแล้ว40 30
3กับ4สิเน้นที่หลักสิบเนาะ
แม่น เพิ่นให้สามคู่เด่นสามบน เด่นสี่ล่างเนาะ
ก็ถ้าเขียนเอาแบบง่ายๆโลดมันจังเบิ่งง่ายเนาะ
ยังไงยังไงครับ
จึงเบิ่งง่ายจ้ะ บนจ้ะ39เนาะโอ้ล่างนี่สี่
โอ้ ล่างสี่ 49 ให้สามคู่อย่างละสามคู่เนาะ บนนี่คือเน้น37แม่นบ่ค่ะปู
38
เน้น38
เน้น38โอเน้น38ล่างเน้น47เนาะปูเนาะ
49
โอ้
49
สี่เก้าว่ามัน47โอ้ บ่รู้ว่าผิดบ่ถูกเนาะ
เพราะว่า8กับ9นี่ มันต้องมาอยู่แล้วนะ8กับ 9นี่มันมาตรงกับตัวนี้นี่8กับ9ตัวนี้กับ8กับ9นี่
โอ้ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าตัว7นี่ก็ปิดตัวรองตัว ว่าง่ายตัวกัดมันซื่อๆนี่
ค่ะ
37 47นี่คือตัวกัดมันซื่อๆ
ค่ะ
กันเฮาสิเอากับพี่แหละ มีสี่คู่นี่แหละว่าง่าย
38 39 48 49นี่ป่ะจ๊ะ
มาแค่นั้นแหละ
บ่ต้องซื้อหลายเนาะจังบ่เปลือง
จังบ่เปลืองเงิน
ค่ะสรุปนะคะเนาะครูบาบ้านโนนนะคะ ก็ให้เด่นที่3กับ4นะคะเนาะ ข้างบนนี้ที่อันนี้เนาะอันนี้เนาะค่ะเนาะ อันนี้ปูให้เลขติดมา3กับ4เป็นหลัก10นะคะ ส่วนหลักหน่วยมี8 9 7 8 9แล้วก็0ครูบาตัด0ออกนะคะเนาะเพิ่นว่า0มาแล้วน่าจะไม่มาอีกนะคะ ก็เลยตัดทิ้งนะคะเนาะ แล้วก็ตัวขีดนี่คือตัวเด่นนะคะ38กับ49นะคะเนาะก็เลยมาแยกให้ชัดๆเลยง่ายๆนะคะทั้งบนและล่างนะคะ แยกบนให้37 38 39เน้นที่38นะคะเนาะส่วนล่างนี้เน้นที่49นะคะก็มี47 48เนาะถ้าจะซื้อแค่4คู่นี้นะคะ38กับ39นะคะเนาะแล้วก็48 49นะคะ37กับ47นี่เป็นตัวกันเนาะค่ะเนาะ ค่ะสำหรับตัวเลขก็มีมาฝากพ่อแม่พี่น้องซ้ำนี่แล้วเนาะค่ะเนาะ นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นกน้ำแน่เด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะค่ะเนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นกก็จะขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะเนาะก็ไว้พบพ้อกันในคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมลำๆรวยๆถูกหวยไปนำกันเด้อค่ะ เนาะอย่าเจ็บอย่าจนอย่าไข้อย่าป่วยนะคะเนาะ ฮ่าฮ่า นะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ